ดูมิเตอร์กันนะครับ มิเตอร์จำเป็นนะครับ มันก็เหมือนเครื่องมืออันอื่นวัดไฟเลยนะครับ คอยเกตก่อน อ่าไม่มีนะครับ ไม่มีไฟ อ่าไม่มีไฟนะครับ อันนี้ไม่มีไฟนะครับ อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ ไม่มีหมดเลยนะครับ ไม่มี ไม่มี สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมเรือนไมล์ Toyota Vigo อาการ ติดแต่ไฟ เอ บี เอส นะครับ ส่วนอื่นไม่ติดเลย แต่เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นของคุณอาร์ตนะครับ สู่อำเภอบ้านนาเดิมเลยครับนำมาหน้าร้าน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับ คุณพี่อาร์ตนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ <coughs> อ่าเปิดให้ดูก่อนนะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ หน้าจอมืดเลยนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับนี่ติดแต่ เอ บี เอส ไฟดวงเดียวเลย อย่างอื่นไม่ติดเลย โอเค อาการเบื้องต้นนะครับ ปิดเลย เปิดใหม่นะครับ นี่ ไม่ติดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป แกะมาวัดไฟกันนะครับ ว่าไฟจุดไหนมีปัญหานะครับ ไปทำกันเลย ครับผมอ่าผมได้แกะเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ คุณพี่อาร์ตและท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเลย ผมจะวัดไฟเลยนะครับ อ่ะไม่ต้องถามนะครับ มันไม่มีเสียประจำรุ่นถ้าคุณไม่วัดนะครับ ผมช่างอิเล็กตรงผมยังต้องวัดอยู่เลย นะครับ ไม่ต้องครับ อ่าร้านถามมานะครับ เดี๋ยวผมเอ่อ ผม วัดให้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กราวร่วมแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ให้เพื่อนๆดูมิเตอร์ด้วย ได้ง่ายนะครับ นี่ครับ ดูมิเตอร์กันนะครับ มิเตอร์จำเป็นนะครับ มันก็เหมือนเครื่องมืออันอื่นวัดไฟเลยนะครับ คอยเกตก่อน อ่าไม่มีนะครับ ไม่มีไฟ อ่าไม่มีไฟนะครับ อันนี้ไม่มีไฟนะครับ อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ ไม่มีหมดเลยนะครับ ไม่มี ไม่มี อันนี้ไม่มีไฟ โอเค เพื่อนๆอาจจะหามิเตอร์ผมไม่แน่นวัดไฟตรงนี้นะครับ วัดไฟตรงแรงจ่ายนี่ครับสิบสองโวลต์ <coughs> ไม่มีไฟเลยนะครับ เกต เกตไม่มีไฟมาเลย ก็เลยไม่ติด อ่าจริงๆก็ต้องมีห้าโวลต์นะครับมีห้าโวลต์
มามามากินข้าววันนี้กินข้าวสาย
โอเค นะครับ ทีมงานทีมงานนะครับ ไฟแหล่งจ่ายก็มีเข้ามาแล้วนะครับสิบสองโวลต์โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ต่อนะครับว่าอะไรเสียแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังซ่อมใช้งานได้ไหม คุณพี่อาร์ตนะครับและท่านผู้ชมผมได้ จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับแต่มาดูกันผมจะเปิดสวิตช์กุญแจเลยฟุบปั๊บนี่ครับ ใช้งานได้แล้วนะครับติดทุกดวงเลยครับไม่ใช่ติดเฉพาะ เอ บี เอส โอเคนะครับลองอีกครั้งหนึ่งปิดสวิตช์กุญแจเปิดไมค์นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เยี่ยมมากครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ประกอบนะครับและแอดจัดเข็มให้ไปประกอบกันเลยครับ คุณพี่อาร์ตและท่านผู้ชมนะครับ ผมได้จัดเรียงระบบไฟใหม่แล้วผมประกอบนะครับเปิดสวิตช์กุญแจเลย ครับนี่ไฟติดแล้วนะครับเข็มไม้นะครับไฟกระพริบเดี๋ยวโอเค เอ บี เอส นะครับ ไม่ใช่ติดเฉพาะ เอ บี เอส ไฟเดียวไฟอื่นก็ต้องติดแล้วเปิดใหม่ ครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับกดแล้วได้ไหม อ่าทิป A ทิป B นะครับ ทิป A ทิป B ศูนย์ ศูนย์นะโอเคได้นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ เรือนไมล์ Vigo รุ่นนี้ไม่น่าจะปรับแสงได้นะครับผมไม่เคยเห็นปรับแสงได้ เพื่อนๆท่านไหนทราบช่วยช่วยบอกคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าปรับแสงได้ไหมผมไม่ไม่เห็นว่าเขาจะปรับแสงได้นะครับ ผมก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องการปรับแสง แต่อย่างอื่นก็โอเคนะครับใช้งานได้แล้วนะครับปิดงานกันไป สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปของผมแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมมีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่ในคลิปนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับหรือโทรมาสอบถามก่อนได้ครับ ยินดีนะครับอาจจะอาจจะไม่ซ่อมอยากจะถามคำปรึกษาผมตอบได้นะครับแต่ว่าตอบได้บางคำถามนะครับเพราะว่าผม ไม่ไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ อ่าและและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่อาร์ตที่ไว้วางใจให้เราดูแลเรือนไมล์ของคุณพี่นะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ